นี่นะคะมาชมของฝากจากสุโขทัยนะคะเพิ่งมาถึง นี่นะคะ ดอกเอี้ยงแลว นี่ค่ะ ดอกเอี้ยงแลวพี่สาวส่งมาให้แล้วก็มีมะกอกมะกอกนะคะ มะกอกแล้วก็มีมะม่วง โอ้มีมะม่วงกวนด้วยนี่นะคะ นี่ค่ะ มะม่วงกวนหรือว่าส้มแผ่น ส้มแผ่นเพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งมาถึง อันนี้น้ำพริกถั่วเน่านะคะ นี่ค่ะน้ำพริกถั่วเน่าแต่มันไม่เน่านะ ที่เขาเอาถั่วเหลืองทำนะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ ใครไม่เคยก็ลองดูนะคะ อันนี้คือดอกเอี้ยงแลวใครเคยกินมั้งเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดอกเอี้ยงแลวมันก็จะขมหน่อยๆ ไม่รู้ว่าภาคอีสานเขาจะเรียกดอกอะไรนะย่าน้องคุณก็ไม่รู้เนาะ ย่าน้องคุณเคยเรียกแต่ดอกเอี้ยงแลว นี่ค่ะ แพงนะคะเนี่ย แพงนะคะ โลละ น่าจะประมาณ170อันเนี้ยโล170นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็น่าประมาณ1 โล นี่นะคะนี่ค่ะ1 โล แกงอร่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าแกงแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ชมดูนะคะนี่ค่ะ ดอกเอี้ยงแลวนะคะ สวยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเพราะว่าจะมีเน่าด้วย มีเน่าหนึ่งก้านนะคะ อันนี้มีเน่าหนึ่งก้าน เขาต้องห่อผ้ามา ถ้าไม่ห่อผ้ามา มันจะเน่า มันจะชื้นเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเขาห่อผ้ามา มันก็จะ เหมือนกับว่าเวลามันร้อน อากาศร้อน มันก็จะได้แบบซับน้ำซับอะไร นี่นะคะ ดอกสวยๆนะคะ ดอกเอี้ยงแลวค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าน้องคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ น้ำพริกถั่วเน่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถั่วเหลืองนะคะเขาเอาไป แช่น้ำแล้วคราวนี้เขาก็จะเอา ไปนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็หมักไว้สักคืนหนึ่งนี่นะคะ แล้วเขาก็จะเอามาทำน้ำพริกนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ